ขอเรียนเชิญคุณนิรีมูนิมะนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญ โต๊ะอิหม่ามมะรอเดนชายเพะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ คุณนิลีนะครับผมออกเสียงถูกนะครับ เป็นผู้ป่วยเรื่องมีอาการริดสีดวงทวารชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าปวดเอว
ครับ ครับ
แล้วก็ปัสสาวะขัด
ครับ
นะครับอันนี้มันมาใกล้เคียงพร้อมๆกันยังไงบ้างครับ ริดสีดวงเป็นมานานหรือยังครับ
ประมาณ4 ปีได้เลย
ประมาณ4 ปีนะครับและอาการชานิ้วมือนิ้วเท้าล่ะครับ
ครับ ประมาณ3 ปีกว่าๆ
ประมาณ 3 ปีกว่าๆอาการปวดเอวเกิดจากอะไรครับ
หลัง นี่ ประมาณ
ปวดเอวมานานยังครับ
นาน3 ปีประมาณนั้น
3 ปีเหมือนกันนะครับ
ครับประมาณนั้น
แล้วก็มีปัสสาวะขัด
ครับ
มันเป็นยังไงครับปัสสาวะขัดยังไงฮะ
แสบด้วยนะ
ปัสสาวะเวลาปัสสาวะจะแสบๆนะครับเอางี้ผมถามนิดนึงว่าริดสีดวงเนี่ยอาการรุนแรงแค่ไหนครับ
ครับ คือว่าผุออกมาแล้ว ขณะผุออกมาแล้ว
ครับทรมานไหมครับ
<laughs> มาแล้วก็ มีแรงด้วยนะ
อ๋อไม่มีแรงด้วย
พอเวลาออกถ่ายออกเลือดสดๆนี่ ไม่ค่อยมีแรงด้วย
โอ้ถ่ายออกมาเป็นเลือดเลย
ครับ
ตกใจไหมฮะ
ตกใจ แรกๆก็ตกใจเหมือนกันพอเวลา ผมแรกฮะผมไม่เข้าใจตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมเป็นลูกซี่ดวงใช่ไหม
อืมอืม
ดูอยู่ก็ออกเลือดไหลออกมา
อืม
หลังจากนั้นก็ไปหาหมอ กินยาสักพักให้เดี๋ยวก็เป็นอีก
อาจารย์ครับอาการริดสีดวงเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากอะไรครับ
ก็
คล้ายๆกันไหมครับของทุกๆคน
ค่ะมันก็จะ มีหลายแบบอะนะคะ ขึ้นอยู่กับอาหารการกินด้วย ว่ากินอาหารที่มีกากมากพอไหม ดื่มน้ำเพียงพอไหม
อืม
ครับ
กลั้นอุจจาระหรือไม่
ครับ
อย่างบางรายนี่อาจจะต้องรีบออกไปทำงานวันนี้งดไว้สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
ครับ
มันอาจจะมีสาเหตุหลายอย่างอีกอย่างหนึ่งการยกของหนักๆเนี่ย มันทำให้ริดสีดวงเนี่ยโผล่ออกได้นะคะ
อืม
เพราะว่าเราต้องใช้แรงมันต้องอืดขึ้นมาอะไรเบ่งค่ะ
เบ่งใช่ไหมฮะเหมือนเบ่งแรงนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ปวดเอวปวดหลังนี่ก็อาจจะมีสาเหตุจากการทำงานก็ได้นะคะเคยยกของหนักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ปวดหลังปวดเอวพอปวดหลังปวดเอวเนี่ยการยกของหนักเนี่ยมันจะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ย
ครับ
ยอกลงนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้มันอาจจะไปทับเส้นประสาท
ครับ
นะคะกระดูกมันอาจจะไปกระทบกับเส้นประสาทแล้วมันก็เลยทำให้เกิดอาการชา การปวดตามขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชายังไงครับตอนนั้น
ชาข้าง ข้างนี้
เป็นข้างหนึ่ง
ครับทั้งปลายมือปลายเท้าครับชา
แล้วทำยังไงฮะพอชาปุ๊บเรานวดก็หายหรือว่ามันจะเป็น
ไม่หาย ชาทั้งครับเป็นตลอดทั้งเมื่อยด้วย
ตลอดเลย อือฮะ
ครับ
ตกใจไหมครับตอนนั้น
ตกใจคือว่าทำงานไม่ได้แล้วช่วงนั้นกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหม
อ๋อกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์เลยเออ
ตกใจเหมือนกัน
ฮะแต่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ครับไม่เคย
นะครับหาหมอแล้วคุณหมอบอกอะไรไหมครับว่าการที่ชาซีกหนึ่งนี้ได้ไปหาไหมฮะ
ไม่เคย ไม่ ผมทำเขาก็ไม่สมมาเขาไม่บอกเขาว่าเอากินยานี้ไปก่อนเขาว่าเท่านั้น
หมอบอกให้กินยาไปก่อนอ่าฮะ
ครับครับ กินยาไม่หาย
ครับ
พออยู่ได้เท่านั้นไง
คือพออยู่ได้
ครับ
ก็อยู่ไปวันๆนะแล้วมารู้จักบิมได้ยังไงฮะ
ไง รู้จักเขาพี่เสคุณเสอ่ะ
คุณเซ
ครับคุณเสแนะนำให้กินบิน ผมกินบินประมาณ10 กว่าวันได้ผล
เขาบอกยังไงว่าทานบิมแล้วมันจะดีขึ้น เขาพูดว่ายังไงจำได้ไหมครับ
เขาบอกว่าลองกินดูเขาว่า
ผมบอกไว้ก่อนว่าของเราไม่ใช่ยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารับประทานไม่ใช่ยามันก็เลยต้องใช้เวลาเขาบอกไหมครับว่าทานเข้าไปเท่าไหร่แล้วมันจะดีขึ้น
ไม่ใช่ไม่ครับ เขาไม่ได้บอกว่าทานไปไอตัวบินเนี่ย ผมกินที่ผมดีขึ้นก็กินประมาณ3 ขวดได้ใช่ไหม
ประมาณ3 ขวด
ครับประมาณ 3 ขวด
นะฮะถึงเห็นผลว่าดีขึ้น
ครับไม่ออกแล้วเลือดนะ ขณะยกของหนักๆก็ไม่รู้สึกว่าจะปูออกมาเลย
เออ
ครับ
เออเออ อันนี้เรียกว่าขอ ท้าทายนิดหนึ่งอาจารย์
แต่ถ้าอย่าจะให้ดีอย่าลองพิสูจน์เลยดีกว่านะคะเพราะว่า ไอ้สิ่งต่างๆที่มันทำร้ายร่างกายเราเนี่ยเราอย่าไปพยายาม
อืม
ประชันหน้ากับมัน
ครับ
นะคะคือเราต้อง รักษา สภาพสมดุลของร่างกายให้ได้ขณะนี้เข้าสู่สภาพสมดุลแล้วนะคะก็คืออาการต่างๆหายไปเ
ครับ
หาย
พราะฉะนั้นการกินอาหารการทำงานการอะไรต่างๆเราต้องทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองของหนักก็อย่าเพิ่งยก
ครับ
ครับอันนี้เข้าใจเข้าใจ
นะคะ ค่ะ
ริดสีดวงหายไปแต่อาการ ชามือชาขาก็หาย
ชาก็หาย ชา หายครับ
เกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็เข้าใจว่าการไหลเวียนของเลือดมันดีขึ้นนะคะ
อืม
มันมีอันหนึ่งที่เพิ่งไปอ่านเจอมาก็คือว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยมันจะก่อให้เกิดโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นโรค อ่อนแรง เป็นโรคที่อ่อนแรงคือ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า chronic fatigue syndrome เป็นอาการพวกนี้นะคะ
อืม ครับ
อันนี้เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องได้
ครับ
ถ้าภูมิคุ้มกันอะไรดีแล้วมันก็จะดีขึ้นซึ่งอาการภูมิคุ้มกันบกพร่องที่ก่อให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะมีได้อาการหลายอย่างคือรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยรู้สึกชารู้สึกไม่มีแรงมีหมดเลยนะคะ
อืม เอาละทุกวันนี้ก็เลยต้องบิม ตลอด บิมตลอดนะฮะ
ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงดี
แข็งแรงดีครับ
มีความสุข มีความสุขนะฮะ
<laughs> มีความสุข
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับคุณนิลีครับเอาละเดี๋ยวขออนุญาตให้โต๊ะอิหม่ามช่วยตอบคำถามกันต่อนะครับโต๊ะอิหม่ามเป็น
ครับสวัสดีครับ
กระดูกทับเส้นประสาท เป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมา7 ปีผม
ประมาณ7 ปี
7 ปี
นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของโรคกระเพาะ
แล้วก็เพาะ
ความดันสูง
ครับ
แล้วก็ยังมีการคันตามตัว ไอ
ครับ
อาการปัญหากระดูกทับเส้นประสาทนี่เกิดจากอะไรทราบไหมครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกัน พอดีตอนที่เป็นหนักนะ ไปอยู่โรงพยาบาลสบายย้อยนะ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลนั้นส่งไปหาดใหญ่
อ่าฮะ
ส่งไปหาดใหญ่นะหมอเอ็กซเร
ครับ
ย์ดูว่าเป็นอะไร ก็เอ็กซเรย์ออกมาว่าเป็นกระดูกทับเส้น พอดีหมอจะผ่าตัดนะ
ครับ
ผมไม่เอา
ตอนนั้น มีอุบัติเหตุมาก่อนไหมหรือว่า
ไม่มี
ยกของผิดท่าหรือเปล่าฮะ
ทำงานหนัก
อ๋อคือทำงานหนัก
ครับ
กระดูกทับเส้นประสาทอันนี้หมอวินิจฉัยแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
บอกว่ายังไงต้องผ่าตัด
ผ่าตัด
อาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ผมถามว่าหมอ ถ้าผ่าตัดผมนี่อาการเป็นยังไง หมอบอกว่า50-50 โอ้ย50-50 ก็มันตายแหละคนเรานี่ ผมบอกว่าผมไม่เอา
ตอนนั้นเดินได้ปกติไหมครับ
เดินไม่ได้
อ๋อตอนนั้นเดินไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้
แขนขา คือนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
โอ้แสดงว่ารุนแรงเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ อ๋อคุณนิลีอยู่ใกล้กันทราบคือนอนเลย
ก็ค่อนข้างรุนแรงอะนะคะแต่
รุนแรง
กระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย สาเหตุอย่างของโต๊ะอิหม่ามก็มาจากการทำงานหนักเนาะอาจจะยกของหนักแต่จริงๆบางรายเนี่ยนะคะแค่ไอหรือจามก็เป็นได้นะคะ
ทำงานหนัก
ฮะ
เพราะว่า
อาจารย์
ถ้าคุณต้นจามแรงๆออกมาชิ่วแล้วก็กระดูก มันตัวมันบิดนิดหน่อยเนี่ยหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้เป็นเส้น
โอ
ทับเส้นประสาทได้นะฮะบางคนเกิดบางคนลงไปนั่งพับเพียบ
้
อันนี้ก็เป็นได้ลงไปนั่งยองๆลงไปนั่งคุกเข่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กๆจะไม่ค่อยเป็นไรนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าอายุสัก50ขึ้นเนี่ย เขาจะห้ามเลยว่าไม่ควรทำ
โอ้ยอย่างนั้นอีกนานครับผมอีกนาน
<laughs> นึกว่าอีกปีเดียว
ผมอยู่อีกหลายหลายปีฮะหลาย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 แล้วฮะผมยังไม่ยอมฮะ <laughs> ก็คือเกิดจากการผิดท่า ตอนนั้นถึงกับต้องนอนล้มหมอนอนเสื่อว่างั้นนะทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดอย่างเดียว
ผ่าตัดอย่างเดียว
มีวิธีอื่นไหมครับ
ก็ผมก็ออก ขอหนังสือให้ออกจากโรงพยาบาลนะขอกลับไปอยู่บ้านนะ
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
แล้วลองใช้วิธีอื่นรักษาไหมครับ
ผมไป รักษาที่คลินิกหาดใหญ่ที่หาดใหญ่นี่
ครับ ที่หาดใหญ่
พอเดินได้
ใช้วิธีรักษายังไงครับ
ปีหนึ่งกินยา
อ๋อให้ทานยา
ทานยาอยู่มาก็ไม่หายนี่ เดือนหนึ่ง
ทานอยู่เท่าไหร่ปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ปีหนึ่ง เดือนละครั้งไป หมอไปที่คลินิก
แล้วไปยังไงครับ
ไปกับรถ
อ๋อต้องให้มีคนอุ้มไปนะฮะ
ไปรถยนต์ที่บ้านนะ
ครับ อ่าฮะ
พอกินยานั้นก็เดินได้ กินยานะ
ยาของที่คลินิก
แต่ว่าไม่หาย
แต่ไม่หาย
มันเจ็บอยู่
ยังเป็นยังไงครับ
มันเจ็บ
คือเดินได้แต่เจ็บ
กุ้ม
แล้วก้มก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ไม่เจ็บ
บิดไม่ได้ อาจารย์ยาที่โต๊ะอิหม่ามทานเป็น
ยาก็จะเป็นยาแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยนะฮะ
ยา แค่เพราะว่า
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุที่ตามมาด้วยโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะอะไร
อ๋อโรคกระเพาะก็เลยตามมา
ค่ะ ค่ะ จริงๆการเป็น กระดูกทับเส้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
บางทีมันไม่ต้องถึงกับผ่าตัดหรอกเพียงแต่ว่าถ้าเรานอนนิ่งๆไม่ใช้ข้อกระดูกสันหลัง
ครับ
สักพักหนึ่งนะฮะแล้วเวลาจะลุกจะเดินก็ใช้ไอ้ตัว support อะฮะ
ตัวบล็อกหลัง
ตัวประคองเอาไว้ไม่ให้หลังกระเทือนอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ซึ่ง ไม่นานมันก็สามารถที่จะหายได้เองเหมือนกันนะฮะ
แต่ยาที่โต๊ะทานโต๊ะอิหม่ามทานก็คือเป็นยาแก้ปวด
แก้ปวด
อันนี้คุณหมอบอกใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคิดยังไงถึงมาลองทานบิม
คุณเสะนะไปที่บ้าน
คุณเซ่นี่ต้นเหตุเลยนะฮะ
ไปที่บ้าน กินเบน
ครับ ให้กินบิมแล้วจะหาย ไม่
กิน
สงสัยเหรอครับ
สงสัยนะแต่ได้
นะ ก็อย่างของคุณนิลีเนี่ยเป็นริดสีดวงแต่ของคุณเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นประสาท ไม่สงสัยเหรอครับไม่ถามเซะเหรอครับว่าทำไมมัน คนละโลกเลยแต่มันกินไอบิมตัวเดียวกันได้
กินบิมไหม
ไม่สงสัยเลย
ไม่สงสัย
ไม่ได้ถามเลย
ไม่ได้ถาม
ฮะก็กิน
กินประมาณ2 เดือนผมกินบิน
วันละเท่าไหร่ครับ
เช้า2 เม็ด ก่อนนอน2 เม็ด
เช้า2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ดครับ
2 เดือนกิน
2 เดือนเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังดีขึ้นมากเดินได้
เดินได้ ตกใจไหมครับคุณอิลีเห็นโต๊ะอิหม่าม
เข้าใจ ไม่ก่อน อยู่ที่บ้านไงครับก้มเลย เดินไม่ได้พอกินบินไม่กี่วันเดินได้เลย เดินไม่ต้องก้มเลย
อ๋อเดินแบบตรงๆได้ไม่ต้องก้มโค้งนะฮะ
ตรงๆ
ก็บิมนี่มันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและลดปวดอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผลมันก็จะคล้ายๆกับที่เราใช้ยาแก้ปวดนั่นแหละ
อืม
ส่วนความดันที่ว่าลดลงเนี่ยคือโดยปกติเนี่ยความเจ็บปวดจะก่อให้เกิดความเครียด
ครับ
ถ้าเราปวดเนี่ยเราจะเครียดหนักเลยนะ นะฮะปวดที่ไหนก็ตามมันจะเครียด
กังวลกลายเป็นความเครียด
กังวลค่ะซึ่งอันเนี้ยจะทำให้ความดันสูงขึ้นได้ ถ้าตอนนี้โต๊ะอิหม่ามไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
กระเพาะก็ไม่ปวด ความเครียดมันก็ค่อยๆคลายลงไปความดันมันก็ลดลงและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบิมเนี่ยมันทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้นการสูบฉีดเลือดอะไรไปเลี้ยงส่วนต่างๆและการไหลกลับมันดีขึ้นนะคะ
สุขภาพจิตแข็งแรงขึ้น
ครับ
มีความสุขไหมครับตอนนี้
ความสุขความสุขมาก
มีความสุขมากนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราปรารถนานะครับเพราะว่าใน ทีม Operation BIM เองก็มีความตั้งใจอยากจะให้คนไทยเราเนี่ยได้สิ่งดีๆรวมทั้งได้ความสุขที่เกิดขึ้นในใจทุกวันนี้ยังบิมอยู่ไหมครับ
มี
วันละกี่เม็ดครับ
เช้า2 เม็ดก่อนนอน2 เม็ด
เช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ด
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยสดใสผิวพรรณสดใสนะฮะดูหนุ่มขึ้นอีกหลายปีเลยนะครับ
หลายปี
หลายปีเลยฮะ <laughs> เอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆ ในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ